สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับงานนี้ผมขอไปดูบรรยากาศของสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับก่อนที่การแข่งขันซีเกมจะเริ่มต้นขึ้นสีใหม่นะฮะแล้วก็โดยรอบก็ยังเป็นอัฒจันทร์ที่มีหลังคาฝั่งหลักอย่างเดียวนะครับภายในสนามราชมังคลากีฬาสถานนี่แหละครับที่น่าสนใจ โดยก็มีรายงานออกมานะครับว่าครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มีการแบบว่าปรับโฉมครั้งใหญ่แต่ว่าจะส่วนใหญ่จะใช้งบในแง่ของการ ปรับภูมิทัศน์สนามนะครับโดยงบประมาณเนี่ยรายงานออกมาว่า ตัวเลขอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านบาทไทยนะครับแล้วก็บริเวณโดยรอบเนี่ย ก็มีการตีเส้นนะครับให้เห็นชัดเจนเพราะว่าเดี๋ยวช่วงระหว่างการแข่งขันเนี่ยแน่นอนเรื่องของการจราจรนะครับนักกีฬาสัญจร เพราะว่าก็มีนักกีฬาที่พักอยู่บริเวณสนามด้วยนะครับหลักๆก็มีนักกีฬาวอลเลย์บอลที่ผมเห็นอยู่นะ แล้วก็โดยรอบก็มีการตีเส้นคือแบ่งชัดเจนนะครับในสนามตอนนี้เป็นระเบียบหมดแล้วนะครับไปเก็บบรรยากาศใน สนาม สระว่ายน้ำหน่อยนะครับอันนี้ปรับปรุงใหม่ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะติดตั้งอุปกรณ์พร้อมหมดแล้วจริงๆใครไปก่อนปรับปรุงเนี่ยคนละอารมณ์เลยนะตอนนี้คือนี่อันนี้ไว้โดดน้ำนะครับ แล้วก็มุมนี้ก็ก็สวยพอสมควรนะครับอันนี้ก็ ทำใหม่เกือบยกล็อตเลยครับปูใหม่ทุกอย่าง ผมลงไปข้างล่างเลยไปดูเขาติดตั้งอุปกรณ์ผมเองก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องว่ายน้ำเยอะนะแต่ก็เห็นว่าเออเขามีการติดตั้ง ทุกอย่างครบหมดแล้วนะครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือความพร้อมล่าสุดของการเป็นเจ้าภาพซีเกมของประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับคือสนามราชมังคลากีฬาสถานครับ ซึ่งอยู่ระหว่างการจัดเตรียมพิธีเปิดการแข่งขันซีเกม สองพันยี่สิบห้า ครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าเกิดขึ้นจริงครับนี่คือสนามราชมังคลากีฬาสถานครับสนามหลักของการแข่งขันซีเกม สองพันยี่สิบห้า ด้านหลังของผมคือสนามหญ้าครับเขียวขจีสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับงานนี้ผมขอไปดูบรรยากาศของสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับก่อนที่การแข่งขันซีเกมจะเริ่มต้นขึ้นนะครับเห็นข่าวในโลกโซเชียลเนี่ยหลากหลายมุมมองมากครับก็เลยมา ลองเก็บบรรยากาศนะครับมาให้กับผู้ชมทุกท่านนะก่อนที่เราจะมีส่วนร่วมนะครับในการเป็นเจ้าภาพซีเกม สองพันยี่สิบห้า นี่คือบริเวณหน้าสนามนะครับมีการทาสีใหม่นะแล้วก็โดยรอบก็ยังเป็นอัฒจันทร์ที่มีหลังคาฝั่งหลักอย่างเดียวนะครับ แล้วก็มีการ ประดับประดานะครับเรื่องของ ป้ายโฆษณาอะไรต่างๆแล้วก็ยังมีในส่วนของอ่าการทาสีอะที่ที่เห็นชัดเจนจากภายนอกนะอันนี้ผมก็ ค่อยๆเดินทางค่อยๆให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพนะครับแล้วก็บริเวณโดยรอบเนี่ย ก็มีการตีเส้นนะครับให้เห็นชัดเจนเพราะว่าเดี๋ยวช่วงระหว่างการแข่งขันเนี่ยแน่นอนเรื่องของการจราจรนะครับนักกีฬาสัญจร เพราะว่าก็มีนักกีฬาที่พักอยู่บริเวณสนามด้วยนะครับหลักๆก็มีนักกีฬาวอลเลย์บอลที่ผมเห็นอยู่นะ แล้วก็โดยรอบก็มีการตีเส้นคือแบ่งชัดเจนนะครับในสนามตอนนี้เป็นระเบียบหมดแล้วนะครับโดยรอบแต่ก็มีบางอย่างที่อาจจะต้องปรับปรุงแก้ไขบ้างนะครับในวันที่ผมไปเนี่ยบอกได้เลยว่าแดดค่อนข้างร้อนนะครับแต่ว่าผมก็ อาศัย จังหวะที่มันยังไม่ ติดขัดไม่ชุลมุนมากเนี่ยนะครับค่อยๆเก็บภาพนี่ฮะ สมาคมต่างๆ แล้วก็ขับไปจนถึงหน้าสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแหละครับคุณผู้ชมเพื่อให้ได้เห็นว่าเออตอนนี้การจัดระเบียบบริเวณรอบสนามราชมังเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่า น่าจะสักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก่อนที่ จะเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการ ซึ่ง กีฬาแรกที่จะแข่งก็คือแข่งวันที่สามธันวาคมก็คือฟุตบอลที่จะเริ่มแข่งที่นี่กันก่อนนะครับนี่คือหน้าสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยดูจากมุมนี้นี่ ค่อนข้างสวยนะสวยอยู่นะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าแล้วแต่คนที่เดินทางไปดูนะแต่ว่าผมว่าเขาเริ่มจัดระเบียบดีขึ้นแล้วนะครับโดยหลักๆภายในสนามราชมังคลากีฬาสถานนี่แหละครับที่น่าสนใจ โดยก็มีรายงานออกมานะครับว่าครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มีการแบบว่าปรับโฉมครั้งใหญ่แต่ว่าจะส่วนใหญ่จะใช้งบในแง่ของการ ปรับภูมิทัศน์สนามนะครับโดยงบประมาณเนี่ยรายงานออกมาว่า ตัวเลขอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านบาทไทยนะครับหลักๆก็ จะมีทั้งเรื่องของการปรับโครงสร้างนะครับทาสีเหมือนที่ผมบอกข้างนอกเนี่ยเห็นชัดละทาสีแล้วก็ มีการ วางในเรื่องของระบบไฟฟ้านะครับเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันอย่างเข้มข้นเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องใช้งานแล้วนะครับในวันที่สามธันวาคมนี้ แล้วก็ยังมีในส่วนของการมอง ระบบกล้องวงจรปิดด้วยเพราะว่าต้องติดตั้งในทุกเหลี่ยมมุมอันนี้สำคัญนะเรื่องความปลอดภัย ของนักกีฬานะครับสตาฟโค้ชแล้วก็ผู้ที่เข้าร่วมนะครับกิจกรรมชมกีฬาเนี่ยต้องได้รับความปลอดภัย ส่วนนี้เป็นอัฒจันทร์ฝั่งหลักนะยังยังทำไม่เสร็จนะ กำลังเร่ง งานกันแบบโอ้โห สุดๆเลย แล้วก็บริเวณโดยรอบในการปรับภูมิทัศน์เนี่ยที่ผมเห็นหลักๆก็คือการ ทำความสะอาดนะครับเก้าอี้ที่มีการติดตั้งครบทุกที่นั่ง ส่วนอัฒจันทร์ฝั่งตรงข้ามเนี่ยอันนี้อันนี้เรื่องหญ้าก่อน หญ้าเขียวขจีมากนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าจะใช้ ตั้งแต่วันที่สามธันวาคมเลย ปกติเนี่ย ทีมฟุตบอลไทยของเราจะแข่งที่นี่เป็นหลักนะครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์ที่ที่สงขลานะครับที่อำเภอหาดใหญ่น้ำท่วมเนี่ยกลุ่มเวียดนามก็จะเดินทางมาแข่งขันที่นี่ด้วยนะครับก็เลย เร่งให้เสร็จส่วนเรื่องของเอ่อลู่วิ่งเนี่ยนะครับ ทางฝ่ายจัดการแข่งขันก็เริ่มเอาพลาสติกมาวางเรียงแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องใช้กับพิธีเปิดระหว่างที่ผมไปอัดคอนเทนต์เนี่ยมีก่อนหน้านี้มีผู้สื่อข่าวเวียดนามเยอะมากนะครับมามาเก็บภาพสนาม ราชมังคลากีฬาสถานคือวันที่ผมไปเนี่ยนะครับทีมเวียดนามเขาก็มีการแถลงข่าวด้วยนะครับโค้ชคิมซังซิกก็มาร่วมนะครับแล้วก็เนี่ยผู้สื่อข่าวเวียดนามก็มาส่องความพร้อมต่างๆของสนามราชมังนะอันนี้ก็เป็นในส่วนของ ระบบแสงสีเสียงนะครับที่จะใช้คือผมเองอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าวิธีพิธีเปิดเนี่ยมันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนจะออกมาเซอร์ไพรส์ขนาดไหนอะไรเงี้ย แต่โดยรวมเนี่ยณตอนนี้มันก็ยังไม่เสร็จแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงก็เลยไม่สามารถฟันธงได้อันนี้ก็เป็นการประดับประดาธงชาติต่างๆในย่านอาเซียนนะครับที่มีการวางไว้หลังประตูนะครับ แล้วก็ โดยรอบอะผมว่ามันมันดูสะอาดตา มากๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะคุ้มกับงบประมาณที่ที่ลงไปหรือเปล่านะแต่ว่า เรื่องของ แสงสีเสียงเนี่ยมีการมาลงหมดแล้วอันนี้เป็นธงนะครับก็มีเวียดนามตีมอร์สิงคโปร์ฟิลิปปินส์เมียนมา มาเลเซียไทยสปป.ลาวอินโดเขมรแล้วก็บรูไนเนาะ อันนี้เป็นทางฝั่งหลังที่หลายท่านมาก็จะมาแชร์ภาพตรงนี้นะครับเพราะว่า น่าจะเป็นจุดแลนด์มาร์คที่มาถ่ายภาพนะครับและตรงนี้เนี่ยตรงอัฒจันทร์ตรงนี้ น่าสนใจว่าเขาจะออกแบบอย่างไรเพราะว่า มีจอ แอล อี ดี ระดับอันใหญ่นะ ถึง สามจอนะครับมีตรงกลางแล้วก็มีทางซ้ายมีทางขวาด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่า โอ้โหพิธีเปิดดูน่าจะยิ่งใหญ่อลังการพอสมควร แล้วก็ ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วเขาก็ยังอุบในเรื่องของเซอร์ไพรส์ของ พิธีเปิดอยู่ด้วยนะครับซึ่งก็มีข่าวมาเหมือนกันว่า หลอดไฟในสนามราชมังเนี่ย นะครับบางหลอดอาจจะต้องไปขอเบิกที่อื่นมาก่อนนะครับนี่นี่ก็เป็นข่าวแบบ ที่เป็น Talk of the Town นะนี่ครับเป็นจอเห็นไหม ผมเองเนี่ยอยากไปเห็นกับตาตัวเองก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนะครับผมเชื่อว่าหลายท่านเองก็อยากจะรู้อยากจะทราบแหละว่าเออสนาม ราชมังตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างแล้วนะนอกจากสนาม หลักนะครับราชมังคลากีฬาสถานเนี่ยเดี๋ยวผมจะขับรถพาคุณผู้ชมไปดู สระว่ายน้ำภายในบริเวณหัวหมากด้วยนะครับว่าที่เขาปรับปรุงใหม่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับนี่นี่เป็นหลังประตูนะครับเป็นพื้นที่ที่ เวลาผมมาทำข่าวบอลซ้อมก็จะมายืนอยู่แถวนี้แหละครับมาถ่ายภาพมาอะไรต่างๆดูจากมุมเนี้ยมุมกว้างๆอ่ะ ภาพค่อนข้างสะอาดตาแล้วนะครับเหลือแค่เรื่อง ดีเทลเรื่องไฟเรื่องกล้องวงจรปิดอ่ะนี่คือบรรยากาศ ไออีกด้านหนึ่งนะครับอันนี้เดี๋ยวผมกำลังจะขับรถไปที่สระว่ายน้ำนะครับเขาว่ากันว่ามีการ เรียกว่าทำใหม่อ่ะนะครับเกือบยกล็อตเลยนะครับนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง ก็จะมีมุมเนี้ยที่ที่เขาทำในเรื่องของทำถนนกันอยู่นะครับอันนี้เป็นอาคารสามร้อยเตียงเนาะใครไป สนามราชมังคลากีฬาสถานบ่อยๆก็จะรู้จะทราบ ผมก็เลยเข้าไปเก็บบรรยากาศใน สนาม สระว่ายน้ำหน่อยนะครับอันนี้ปรับปรุงใหม่ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะติดตั้งอุปกรณ์พร้อมหมดแล้วจริงๆใครไปก่อนปรับปรุงเนี่ยคนละอารมณ์เลยนะตอนนี้คือนี่อันนี้ไว้โดดน้ำนะครับ แล้วก็มุมนี้ก็ก็สวยพอสมควรนะครับอันนี้ก็ ทำใหม่เกือบยกล็อตเลยครับปูใหม่ทุกอย่าง เห็นภาพต่างๆเห็นมุมกว้างเห็นหลังคานะครับ ก็ระดับสากลก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้คือเราก็ใช้งบในการลงทุนปรับปรุงนะซึ่งก็มีข่าวให้เราเห็นเยอะเหมือนกัน แล้วก็ อีกมุมหนึ่งนี่ตรงนี้ผมพยายามแบบ เข้าไปเจาะลึกให้ดูทุกมุมมองนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคุณผู้ชมอยากเห็นเนี่ยแต่จริงๆก็อยากไปทุกสนามแหละนะครับแต่ว่าด้วยเวลามันไม่ค่อยเอื้อมหน่วยเท่าไหร่นี่ผมลงไปข้างล่างเลยไปดูเขาติดตั้งอุปกรณ์ผมเองก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องว่ายน้ำเยอะนะแต่ก็เห็นว่าเออเขามีการติดตั้ง ทุกอย่างครบหมดแล้วนะครับอันเนี้ยสระว่ายน้ำอ่ะผมว่าน่าจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะน่าจะแบบเรื่องแสงสีเสียงนิดหน่อยอ่ะนะครับแล้วก็มีการเทสระบบกันด้วย โดยรวมของการ ไปชมบรรยากาศครั้งนี้นะครับเพื่อนำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะเพราะว่าข่าวช่วงนี้ของซีเกมเองเนี่ยก็อยากจะช่วยประชาสัมพันธ์นะครับเพราะว่าประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพนะ ก็อยากจะแบบเออเป็นงานเป็นหน้าเป็นตานะครับก็อยากให้ทุกท่านเข้ามามีส่วนร่วมแล้วกันนะครับมาให้กำลังใจนักกีฬานะครับ กันเยอะๆเพราะว่าเดี๋ยวซีเกมเปิดการแข่งขันเนี่ยมีหลายกีฬาให้ได้ติดตามแล้วปีนี้ชมฟรีด้วยนะอันนี้ก็เป็นจุดแลนด์มาร์กนะหอนาฬิกาด้านขวาก็จะเป็นอาคารวิสาหการกีฬานะครับที่นักกีฬาจะมาเล่น weight training ทดสอบสมรรถภาพร่างกายนะครับนี่เป็นอีกมุมหนึ่งอันนี้เป็นสนามแข่งจักรยานนะ ที่ผมขับผ่านก็เริ่มมีการจัดเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ